สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอโครงการ
Happy Toilet
สุขาดีมีความสุข ของโรงเรียนโพนทองประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ
โดยการขับเคลื่อนของผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬดร.กษมาป้องกัน
และผู้อำนวยการสถานศึกษานายเกริกชัยศรีปัญญา
สำหรับโครงการ Happy Toilet สุขาดีมีความสุขจะเป็นยังไงนั้น
เชิญทุกท่านรับชมกันได้เลยครับ โรงเรียนของเราได้ผ่านการประเมิน 5 ส สที่ 1 สะอาด โรงเรียนของเรามีห้องน้ำสุขภัณฑ์ที่สะอาดเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และยังมีอุปกรณ์ล้างห้องน้ำและผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นอีกด้วยครับ
สอที่ 2 สะดวกมีแสงสว่างที่เพียงพอ และโรงเรียนมีการให้บริการห้องน้ำสำหรับคนพิการอีกด้วย
สอที่ 3 สบาย ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานห้องน้ำได้อย่างสบายใจมีความปลอดภัย
สอที่ 4 สุขลักษณะ ห้องน้ำของเราถูกสุขลักษณะสะอาดตา มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเข้ามาตรวจและกำจัดลูกยุงลายเป็นประจำทุกเดือน และยังมีโถสุขภัณฑ์สำหรับนักเรียนชายที่เพียงพอด้วยครับ
สอที่ 5 สวยงาม ห้องน้ำของเรามีความสวยงามน่าใช้
Happy Toilet สุขาดีมีความสุข เย้